ถ้าเกิดคุณเคยได้ยินชื่อคัมภีร์โซโลม่อน แล้วนึกถึงการเรียกปีศาจวงแหวนเวท และก็สัญลักษณ์ประหลาดคุณคิดถูกแล้ว แต่ว่ามันยังไม่หมดแค่นั้น โดยคัมภีร์โซโลม่อนเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่หนังสือเล่มเดียว แต่มันเหมือนชุดตำราเวทมนต์จากยุโรปยุคกลางที่อ้างอิงถึงชื่อกษัตริย์ผู้หนึ่งคิงโซโลม่อน กษัตริย์ในคัมภีร์ไบเบิลผู้ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องปัญญาเหนือมนุษย์และตำนานลึกลับ โดยเขาถูกเล่าว่าได้รับแหวนศักดิ์สิทธิ์จากพระเจ้า ซึ่งแหวนวงนั้นเนี่ยไม่ได้ให้แค่พลังปกครองคน แต่มันบังคับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ได้ด้วย โดยหนังสือเล่มที่คนพูดถึงมากที่สุดในบรรดาคัมภีร์ทั้งหมดเนี่ยเล่มที่ดังที่สุดก็คือ Lesser Key of Solomon และส่วนที่ทำให้ขนลุกสุดๆนี่ก็คือบทที่เรียกว่า ArsGoetia ArsGoetia นี่ไม่ใช่บทสวดแต่เป็นเหมือนบัญชีรายชื่อปีศาจทั้ง 72 ตน แต่ละตนเนี่ยมีชื่อมีตำแหน่ง มีลักษณะมีความสามารถและสัญลักษณ์เฉพาะตัว สิ่งที่สำคัญคือคัมภีร์เนี่ยไม่ได้เล่าว่าปีศาจนี่มันโหดอะไรอย่างเดียว แต่บางตนเนี่ยมันให้ความรู้ เปิดเผยความลับ ชี้อนาคต หรือสอนศาสตร์ต้องห้ามได้ด้วย โดยหลายคนเนี่ยคิดว่าโซโลม่อนเนี่ยคือจอมเวทชั่ว แต่ในคัมภีร์เล่าว่าโซโลม่อนเนี่ยไม่ได้รับใช้ปีศาจนะเขาเนี่ยเป็นคนบังคับมัน ปีศาจเนี่ยถูกผนึก ถูกสั่ง และถูกห้ามละเมิดกฎด้วยอำนาจของพระเจ้า ซึ่งเนี่ยมันคือหัวใจของคัมภีร์เล่มนี้ โดยจะบอกเป็นนัยๆว่ามนุษย์ที่มีปัญญาเนี่ยสามารถควบคุมอำนาจมืดได้ แต่ถ้าพลาดเนี่ยความมืดมันก็จะกลืนกลับมา ในหลายยุคเนี่ยหนังสือชุดนี้ถูกเผา ถูกแบน ซ่อนในหอสมุดลับ ไม่ใช่เพราะมันเป็นนิยาย แต่เพราะคนเชื่อว่ามันดูจริงเกินไป สัญลักษณ์ในเล่มเนี่ยไปปรากฏในพิธีลับในบันทึกนักเล่นแร่แปรธาตุและคดีในลัทธิจริงเนี่ยหลายคดีมากๆ โดยคัมภีร์โซโลม่อนเนี่ยมันก็คือตำนานความเชื่อและประวัติศาสตร์ เป็นภาพสะท้อนความกลัวของมนุษย์ต่ออำนาจ และคำเตือนที่ว่าความรู้ไม่มีขอบเขต อาจจะต้องถูกแลกด้วยบางสิ่งบางอย่าง